สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยววัดธรรมิกราชนะคะ พระอารามหลวงเก่าแก่แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่นี่ไม่ใช่แค่วัดธรรมดา แต่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนาน เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสียอีกนะคะ โดยพระยาธรรมิกราช ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในบริเวณวัดนะคะ เราจะพบกับโบราณสถานสำคัญหลายแห่งเริ่มจากวิหารหลวงที่เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อแก่ แม้ปัจจุบันองค์พระจะเหลือเพียงแค่ส่วนเศียรที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่วิหารแห่งนี้ก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ และที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือ เจดีย์ทรงกลมที่มีปูนปั้นรูปสิงห์ล้อมรอบถึง 52 ตัว ซึ่งเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากลังกาและขอม แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางศิลปะในยุคโบราณได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดคือวิหารพระนอนที่ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ความยาวกว่า 12 เมตร สร้างด้วยศิลปะแบบมอญที่งดงามและสงบ ส่วนของวิหารตรงก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ เพราะในอดีตเคยเป็นสถานที่ที่พระมหากษัตริย์ใช้ในการฟังเทศนาธรรม แต่ก็ได้รับความเสียหายในช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทำให้เราได้เห็นถึงร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ วัดธรรมิกราชจึงไม่ใช่แค่ซากปรักหักพัง แต่เป็นศูนย์รวมของความศรัทธาและเรื่องราวในอดีตที่รอให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเอง วัดเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 8:30 ถึง 4:30 และที่สำคัญคือไม่เสียค่าเข้าชม และพบกันที่วัดธรรมิกราชนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ phen khemmarat จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ